สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้หม้อใบเก่านะครับ แขวนไว้นานเลยนะครับ วันนี้เหลือไปเห็น นะครับผม เจ้าแมงล่าผมไม่รู้ว่าตัวเก่าหรือเปล่าเนาะ กำลังมาสำรวจนะครับ แล้วก็ขนดินมาปั้น ก่อนปั้นเนี่ยเขาจะทำความสะอาด พื้นผิวก่อนนะครับผม ก็คือว่าเอาน้ำหรือว่าน้ำลายเนี่ย มาทำความสะอาดก่อนแล้วก็ ไปหาดินมานะครับผม เอามาปั้นนะครับ ก็เลยบันทึกภาพ มาอีกที่หนึ่งนะครับ จากตัวเก่าทำได้ 18 ชั้นนะครับผม ตอนนี้ไปหมดแล้วนะครับ ล้างหมดแล้ว แล้วก็โพรงที่ 18 ผมผ่าดูนะครับ แล้วก็ผ่าโพรงที่แมลงวันไข่นะครับ โพรงที่ 3 แล้วก็โพรงที่แมลงวันออกมา10 17 11 ตัวนะครับ ไม่ใช่17 นะ 11 ตัว ผมก็ชำแหละดูหมดเลย ลูกของนางเกิดไปได้ 10 กว่าตัวนะครับ แล้วก็แมงวันที่ออกมา 11 ตัวนั้นนะทะลุทะลวงนะครับ หลายโพรงมาก จากปล่องที่แมงล่าออกมานะครับ โพรงเก่าๆนู้นนะครับ ไม่มีนะไม่มีปลอกดักแด้หรือว่าอะไรเลยนะครับ มีแต่ คล้ายๆกับไหมอะ หมายความว่าคล้ายๆสำลีนะครับผม มันฟักตัวคงจะฟักแบบนั้นนะครับ แต่ที่แมงโพงแมงวันออกมานะ มีแต่ปอกแมงวันเต็มเลย ก็แปลกอยู่นะครับ เดี๋ยวได้ชมคลิปกันนะครับผมถ่ายไว้หมดนะ ส่วนโพรงที่8ชำแหละนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปเอานะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่ว่าหนอนเต็มเลยนะครับ อันนี้มาดูปั้นอันนี้ครับผม คนละตัวนะ ตัวนี้ดุนะครับ ทีแรกผมเอาขาตั้งกล้องไปวางไว้เนี่ยบินมาต่อยนะ ไม่ได้มาต่อยผมนะ คือต่อยกล้อง <laughs> เหมือนแต่นะครับผมบินมาแล้วก็เอาตูดนี้ ก้นเนี่ยแหย่เข้าไปเลยปึ๊ดแล้วก็ออกไปนะครับ แต่ถ้าประเดี๋ยวนั้นก็ชินนะครับผม ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับตู้กับข้าวนะ แต่แขวนไว้นานแล้ว ก็พยายามไม่ค่อยเดินผ่านนะครับ กลัวครับผม ไม่เคยเดินต่อยนะ เคยโดนแต่แตนต่อยเฉยๆต่อยผึ้งต่อยอะไรเงี้ย แต่ตัวพันนี้ผมไม่เคยโดนนะ ก็เอาคลิปธรรมชาตินะครับผมของแมงมาล่านะ หรือว่าแมงล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละที่แต่ละทางเขาเรียกไม่เหมือนกันเนาะ บางทีก็เรียกโหดๆหน่อย <laughs> แมงหมาบ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ชมครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ โพรงนี้นะครับ รู้สึกว่ายัดหนอนไม่ได้เลยนะครับคือเต็มแน่นอัดเลยนะครับ ตัวสุดท้ายนี่ถึงกับถอนออกนะครับ ก็มีชนิดเดียวเนี่ยนะครับผมที่ปั้นสวยนะ ส่วนชนิดอื่นๆไม่สวยเลยนะครับ สีดำก็ไม่นะ สีดำ ก้นเหลืองนะครับ ก็มีอีกชนิดหนึ่งเอวคอดเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวที่ผมถ่ายไปนั่นก็ไม่สวยตัวนั้นจะอ้วนนะครับผม หน้าตาก็ต่างกันมากแล้วก็สีก็อันนั้นออกแดงๆนะครับ มันมีหลายชนิดครับผมตัวดำๆเล็กๆก็มี แต่มีตัวเนี่ยชนิดนี้นะครับผมที่ปั้นได้สวยมากนะ ก่อนวางไข่อะไรเงี้ยปานีตมากนะ แล้วก็ได้เห็นไข่กันนะครับผมหลายท่านถามว่าอยากเห็นไข่นะครับ อันนี้คลิปผมตัดสั้นนะครับผมเพราะว่ายาวมากกว่าจะปั้นได้นะครับแต่ใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะครับ ครึ่งวันปั้นเสร็จแล้วก็ไข่ มีแมงวันตัวนึงนะครับแต่ผมตัดออกเนาะผมไล่มันไปนะเป็นแมงวันชนิดเก่านะครับผมมาเฝ้าดูนะ แต่ไม่ได้ไข่ครับ นี่นะครับไข่ของแมงล่านะฮะ แล้วก็นางทิ้งไปเลยนะครับผมทิ้งไปประมาณสัก บ่ายๆของวันรุ่งขึ้น ก็หาหนอนมาใส่นะครับ แต่ละครั้งหาหนอนนานนะครับผมไม่ใช่ว่าไหวนะอันนี้ผมคือตัดให้มันสั้นลงนะ แล้วก็ ฝนตกด้วยทิ้งไปอีกวันหนึ่งนะครับ ปกติเนี่ยวันเดียวก็จะเต็มแล้วก็ปิดโพรง เอามาใส่ประมาณ3ตัวหรือ2ตัวตอนแรกนะครับผมแล้วก็ทิ้งไปเลย วันรุ่งขึ้น สายๆมาอีกนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าด้วยนะครับผมถ้าแดดเปิดๆนางจะปั้นไวแล้วก็หาหนอนมาใส่ไวนะครับผม เนี่ยครับตัวสุดท้ายโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยนะ มีคลิปก่อนๆนะครับที่ผมลงไปนะครับว่าหนอนทำไมถึงให้อุ้มมาง่ายๆนะ คือ ตอนนั้น แมงล่ามาทำหนอนหล่นเนาะผมก็จับมาวางไว้นะ สรุปแล้วหนอนฟื้นนะครับผมก็คือว่าเหมือนกับจะดิ้นได้แล้วก็ แมงล่าก็มาอุ้มใหม่อีกทีนึง แล้วพยายามเอาก้นนะตอดเข้าไปที่หัวหนอน 3-4 ครั้ง หนอนก็ไม่มีแรงขัดขืนนะครับผมก็เอายัดเข้าไปในโพรงได้นะครับ เหมือนกับสลบหรือว่าน็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสลึมสลืออะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ยัดไม่เข้านะครับคือตัวมันใหญ่มากแล้วก็เข้าไปแล้วนะประมาณ3ตัวใหญ่ๆเลยนะ ใช้เวลายัดเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับผมตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ แต่ผมตัดสั้นลง เวลาฟักของไข่แมงล่านะครับผมก็ประมาณอยู่ประมาณราวๆ20 วันนะครับ ถึงจะเปิดโพรงนะครับ เท่าที่รู้ก็คือเราเฝ้าถ่ายตั้งแต่คลิปแรก ที่ทำได้ถึง 18 โพรงนะครับ พอดีไปนั่งทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยก็เห็นตอนลูก เขาออกในวันที่นั้นๆนะครับ ก็เลยได้รู้ว่ามันเวลาฟักเนี่ยเท่าๆกับผึ้งหลวงหรือว่ามิมนะครับ ที่จะออกมานะครับผม อันนี้กล้องไปโฟกัสข้างหลังซะนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ คือยัดไม่ลงนะครับ แล้วก็ดึงออก ก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับผม อันนี้ไม่ไหวแล้ว ดึงออกนะครับ สวัสดีครับ